สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์ คลิปนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลี หลังทีมชาติพ่ายให้กับทีมไทยถึง สาม เซตรวด ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง บอกได้คำเดียวว่า ปีนี้ของวอลเลย์บอลเกาหลี ถือว่าเละตุ้มเป๊ะตะละเละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียวครับ พอตั้งแต่แข่งขันในรายการปีนี้ ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้สักทีมเลย และยังไม่ได้คะแนนสักแต้มเดียว ที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือ สามารถเอาชนะได้หนึ่งเซต จากที่เล่นมา ยี่สิบแปด เซตนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าน่าชื่นชมเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าหากไม่ประชดอะเนาะ โดยในนัดแรกของสัปดาห์ที่สาม ก็ได้เจอกับทีมไทย ที่เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอด แต่ในปีนี้ทีมไทยได้ทำลายขีดจำกัดของตัวเอง สามารถเอาชนะทีมระดับต้นๆของโลกได้อย่างมากมาย ทำให้ฟอร์มทีมไทยที่ดีอยู่แล้ว มาเจอกับฟอร์มทีมเกาหลีที่ค่อนข้างจะตกต่ำมานะ ผลเลยออกมาเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ แพ้สามเซตรวดนั่นเอง เอาล่ะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเกาหลีกันดีกว่านะครับว่า พวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ไปลองฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ความเร็วและพละกำลังของทีมชาติเกาหลี เทียบได้กับทีมชนบทของทุกประเทศในรายการนี้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องลงเล่น จะพูดถึงรุ่นพี่ไปทำไม ทีมไทยแค่ใช้แต่ผู้เล่นใหม่ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ มีบางอย่างที่ขาดหายไปในทีมเกาหลี สไปค์ที่แข็งแกร่งและเซตเตอร์ที่ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ เชียร์ทั้งสองทีมเสมอ แต่ทีมไทยทำได้ดีกว่า หวังว่าพวกเราจะพัฒนามากขึ้นในครั้งหน้า คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ มันจะนานแค่ไหนใครจะรู้ เกาหลีใต้ พึ่งพิง ยองคยอง ซูจี และฮโยจินมานาน แต่สาวรุ่นใหม่เหล่านี้ ไม่มีคุณสมบัติเหมือนกับรุ่นก่อน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ในเกมนี้ทีมเกาหลีเล่นดีมาก ฉันหวังว่าหลังจากรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ทีมเกาหลีจะกลับมาอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ถ้าถึงตอนจบของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนี้ ทีมเกาหลีกลับบ้านโดยไม่ชนะ แฟนๆที่ผิดหวังสามารถโยนไข่เป็นสัญลักษณ์หมายเลขศูนย์เมื่อพวกเขามาถึงสนามบิน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม เกาหลีได้หนึ่งเซตจากการแข่งทั้งหมด ถือเป็นของขวัญให้พี่น้องชาวเกาหลีของเรา คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทักษะของพวกเขาอยู่ในระดับทีมมัธยมศึกษา แต่เงินเดือนของพวกเขาสูงมาก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ดูแล้วสนุกมากค่ะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ฉันหวังว่าผู้เล่นจะได้รับประสบการณ์มากมาย แสดงด้านที่ดีขึ้นให้กับแฟนๆในประเทศ ในวีลีกและคว้าตำแหน่งในปารีสโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมากันครับ ทีมเกาหลีเคยได้สักเซตแล้วยัง พวกเราเป็นทีมเดียวที่ชนะแค่เซตเดียวเท่านั้น เพราะพวกเราแย่ที่สุดเลย แพ้เก้านัดติดต่อกัน และอยู่อันดับสุดท้าย ทีมอื่นก็ใช้ผู้เล่นใหม่ และเล่นชนะรายเซตมากกว่าเกาหลีหลายเท่า ขอให้เลือกผู้เล่นให้ดี คอมเมนต์ต่อมากันครับ เกิดอะไรขึ้นกับคิมฮีจิน เธอเคยเกือบจะแข็งแกร่งพอๆกับยองคยอง เมื่อพูดถึงการสไปค์ คอมเมนต์ต่อมากันครับ เสิร์ฟต่อไปไม่ต้องแรง แต่ก็พลาดเยอะเหมือนกัน ฝ่ายตรงข้ามพวกเขาเดาได้ง่ายว่าใครจะมาโจมตี คอมเมนต์ต่อมากันครับผม คู่หูจากตระกูลรีจะกลับมาเล่นในรอบคัดเลือกโอลิมปิก ไม่ต้องห่วงเกาหลีจะยังคงเข้าสู่โอลิมปิกปารีสปี สองพันยี่สิบสี่ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ดีใจที่ฉันเชียร์ทีมไทยแทนเกาหลี ฉันจะได้ไม่เจ็บปวดกับความพ่ายแพ้ทุกแมตช์ของบ้านเกิดฉัน คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ความกลัวของฉันมันได้กลายเป็นจริง ฉันนึกว่าจะชนะสัก หนึ่งถึงสอง เซต แต่นี่ได้ไข่มากินอีกแล้ว เดือนหน้าฉันจะเลิกกินไข่ไปทั้งเดือนเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ไล่ยาวกันเลยทีเดียวนะครับ น่าสงสารจัง พวกเขาเล่นเหมือนวอลเลย์บอลระดับมัธยมปลาย แฟนๆ มักจะใช้การเปลี่ยนแปลงรุ่นเป็นข้ออ้างในการสนับสนุนการแสดงของพวกเขา โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย สี่ในหกผู้เล่นหลักของพวกเขาเป็นผู้เล่นที่เก่าเกม คิมฮีจิน ปาร์คจุงอา ยอมฮีซัม และแม้แต่คังซงฮี พวกเขาเล่นวอลเลย์บอลมาหลายปี และได้รับเลือกให้ติดทีมชาติหลายครั้ง เช่นเดียวกับการเล่นของพวกเขาอย่างจริงจังในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนั้นแย่มาก ไม่มีทางปฏิเสธได้เลย ชนะเพียงหนึ่งเซตจากทั้งหมด ยี่สิบแปด เซตที่พวกเขาเล่น ผู้ประกาศพยายามอย่างมากที่จะพูดถึงทีมเกาหลีอย่างดี มันน่าสงสารมาก ผู้ประกาศยังบอกอีกว่า ไทยไม่สามารถทำให้ทีมเกาหลีเสียเหงื่อ และเกาหลีไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำ กี่ครั้งแล้วที่พวกเขาให้คะแนนไร้สาระแก่ทีมไทย ผู้โจมตีโดยเฉพาะคิมฮีจิน เล่นเหมือนผู้เล่นที่ไร้สติ เธอไม่แม้แต่จะลองเปลี่ยนการโจมตี เมื่อรู้ว่ามันไม่ได้ผล กี่ครั้งที่คิมฮีจินเนี่ยและผู้เล่นคนอื่นๆ ส่งบอลตรงเข้าบล็อก ไม่ใช่ข้ามบล็อก คอมเมนต์ต่อมากันครับ การเข้าร่วมรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจะสร้างความเสียหายมากกว่าผลดีสำหรับพวกเรา อันดับโลกของเกาหลีจะลดลงเหลืออันดับ ยี่สิบ บวก คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไม่เห็นศักยภาพในทีมเกาหลีทีมนี้ เศร้าเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดมาครับผม การจ่ายบอล การเซต และการสกัดกั้นจากเกาหลีเล่นได้อย่างเลอะเทอะ ความสามารถที่เพิ่มขึ้นไม่มาก บวกกับโครงสร้างพื้นฐานของเยาวชนที่น่าสงสารจริงๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ท้ายแถวแม้จะเล่นในระดับเอเชียด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมากันครับ เกาหลีเล่นได้แย่มาก เล่นวอลเลย์ระดับสูงลำบากมาก หลังจากโอลิมปิกที่โตเกียว ฟอร์มก็ไม่ดี ผิดพลาดหลายอย่าง คอมเมนต์ต่อไป ไม่มีคิมยองคุน เกาหลีไม่สามารถชนะทีมไทยได้ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม งงตัวเองมากที่เป็นคนเกาหลี แต่ให้ความสนใจผู้เล่นเกาหลีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เชียร์ทีมไทยมากกว่า คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ไม่เหมือนทีมเกาหลีจริงๆ หากคุณแน่ใจว่าคุณทำคะแนนได้ ก็ทำมันเลยอย่าคิดมาก แต่พวกเขาก็นำบรรยากาศได้เปรียบมามอบให้ทีมไทย ฉันรู้จักทีมไทยตั้งแต่นานมาก พวกเขาเคยแพ้ สิบสอง เกมติดต่อกัน มาดูวันนี้สิ ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่เราขายทีมไทยในตอนนั้น ไม่มีผู้เล่นที่ดีสักคนในทีมของเรา และมีหนึ่งคนที่เป็นปัญหาใหญ่ นั่นคือโค้ช เป็นตัวปัญหา รูปแบบที่เน้นการเสิร์ฟที่แข็งแกร่ง กลายเป็นการเสิร์ฟพลาด คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันค่อนข้างสงสัยว่าทำไมทีมเกาหลีถึงเล่นเกมที่ไม่มีผลงานเลยในครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา คอมเมนต์ถัดมากันครับผม น่าทึ่งมากที่ผู้เล่นเหล่านี้ได้รับเงินเดือนจำนวนนับร้อยล้าน ผมคิดว่าผู้เล่นไทยควรได้รับเงินหลายร้อยล้านมากกว่า ผู้เล่นวอลเลย์บอลของเกาหลี วอลเลย์บอลเกาหลีไม่มีอนาคต คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม เซอร์เบียกับจีนแพ้ไทย โดยเฉพาะทีมเกาหลีที่อ่อนแอที่สุดก็ต้องแพ้แน่นอนอยู่แล้ว ทำไมเราต้องแปลกใจ คอมเมนต์ต่อมากันครับ การพัฒนาวอลเลย์บอลของเราควรที่จะแซงหน้าไทยไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันอะไรกัน และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับ เด็กเหล่านี้ไร้ทักษะ พวกเราควรยอมจ่ายเงินจำนวนมากสำหรับเงินเดือนของพวกเขาด้วยเหรอ พวกเขาเลยไม่ได้พัฒนาฝีมือเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าพวกเขาไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำ พวกเขาน่าเกลียดมาก คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ ที่เราไม่สามารถชนะแม้แต่ครั้งเดียว น่าอายมาก พวกเธอรู้จักแต่การแต่งหน้าเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลีนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ อืมถ้าหากเป็นผมเองผมก็บ่นแหละ ถ้าไม่ชนะสักนัดเดียวแบบเนี้ย เออ คือชนะสักนัดสองนัดก็ยังรู้สึกดี แต่นี่แบบ <laughs> เล่นมาเก้าเกม แพ้เก้าเกม โอ้โห เป็นใครก็บ่นนะครับ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยเลยกันนะครับ ยังไงแล้วก็เคยแข่งเคยให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆนะ ก็สู้ๆนะครับทีมเกาหลี โอเคครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้น ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ